อ่ะมาถึงเธอผู้นี้มีนพีชญานะครับก็ต้องรีบออกมาเคลียร์ทันทีครับแต่ประเด็นที่หนักที่สุดนะฮะคงหนีไม่พ้นในเรื่องของการที่มีข่าวว่าตกเป็นมือที่3ของน้องขวัญอุสามณีกับอดีตหวานใจคุณอ้ายนะครับที่เพิ่งยุติความสัมพันธ์กันไปไม่ทันไรก็มีภาพหลุดของฝ่ายชายย่องมาฉลองงานวันเกิดกับสาวมีนรวมทั้งประเด็นที่มีภาพหลุดทานข้าวกับกึ้งด้วยอ่ะว่าไงดีฮะ
อะไรเพราะว่าอย่างที่มินไปกับพี่กึ้งมินก็ไม่ได้ปิดบังอะไรนะคะแล้วก็ไม่ใช่รูปหลุดอะไรก็เป็นรูปที่ก็เดินไปตรงๆไงแล้วก็ไปคุยงานค่ะพี่กึ้งก็เป็นพี่ชายใช่ก็โหพี่กึ้งนี่รุ่นแบบ เราก็ต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะใช่ ใช่แล้ววันนั้นไม่ไปกันสองคนนะคะแล้วก็มุกเดิมๆค่ะถ่ายเอาเพื่อนออกตัดเพื่อนออกเพื่อนหลุดเข้าไปในโพรงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่เป็นเรื่องปกติเพราะมินก็ไม่ได้แอบเพราะมินก็เคารพทั้งพี่กึ้งแล้วก็พี่เจนนี่
คนมองว่าเป็นอ้าย
ไม่ใช่อ้ายไม่ใช่อ้ายมินไม่เคยไปกับพี่อ้ายเลยค่ะใช่
อ่ะอย่างล่าสุดปาร์ตี้วันเกิดล่ะเห็นมีอ้ายไปร่วมในเฟรมด้วย
อ๋อจริงๆแล้วอันนั้นคือจัดร่วมกับพี่แบงค์ซึ่งเกิดวันเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ28 เมษายนแล้วก็เราก็มีการก็คือมีเจ้าของวันเกิด2วันก็คือแขกครึ่งงานมินก็ไม่รู้จักไม่เลยค่ะเพิ่งรู้จักกันไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยค่ะแล้วตัวมินเองก็คุยกับพี่ขวัญอยู่ด้วย
เฮ้ยเรากลัวคนที่จับตา
ใช่
เข้าใจผิดไหมเพราะว่าล่าสุดขวัญเองเขาก็เพิ่งมีข่าวว่าเลิกกับอ้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มองไหม เลิกกัน
มินว่าอย่าเอามินไปโยงเลยค่ะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่อ้ายกับพี่ขวัญก็ให้เป็นเรื่องของเขาสองคนดีกว่าส่วนพี่เจนนี่กับพี่กึ้งก็ให้เป็นเรื่องของเขาสองคนนะคะมินไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นนะคะมินก็บอกรู้จักกันด้วยหรอมินก็บอกไม่ก็เขาเพิ่งรู้จักวันนั้นนั่นแหละค่ะแล้วก็เห็นก็บอกอ๋อเอ้ยแฟนเก่าพี่ขวัญเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ก็แค่นั้นเองมันก็ไม่ใช่มือที่สามนะคะใช่เพราะมินก็ไม่ได้ยุ่งกับใครเลยค่ะมินก็ไปของมินทำไมคะมินต้องขังตัวเองอยู่ในบ้านเหรอคะ แล้วมินก็ทำงานมินก็ออกไปทำธุรกิจของตัวเองออกไปเจอผู้ใหญ่ออกไปคุยงานแล้วก็วันเกิดก็วันเกิดของมิน เขามาวันเกิดของมิน มินไม่ได้ไปงานวันเกิดเขาค่ะเพราะฉะนั้นมินไม่ใช่มือที่สามของใครแน่นอน
ก็ตอบชัดเจนนะคะ
อืม
แหมคุณเจนนี่เปิดตัวขนาดนี้ใครจะกล้า
ครับ อ่า
ใช่ไหมไปไหนจะต้องมีแบบว่าคุณกึ้งหกนางฟ้าละกึ้
<laughs> อืม
งเจ็ดนางฟ้าละกึ้งอะไรอย่างงี้
เขายังบอกว่าเป็นเพื่อนกันเฉยๆจริงๆก็มีโอกาสนะเพราะก็ยังไม่ยอมรับสักทีว่าเป็นแฟนกันอ่ะ
ใครจะกล้า <laughs> มาที่ชุดเบาๆของคุณชมพู่อารยาดีกว่าคือชุดจริงที่จะใส่แบบว่าหรูหราเข้างานเนี่ยน่าจะวันนี้ช่วงดึกๆ
ไอเนี่ย